กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ แยกวงเวียนนะครับแยกวงเวียนบางเขนเช่นเดิมนะครับเช่นเคยนะครับโอ้โหสุดยอดขยันมากๆนะครับตำรวจนะครับ สน.นี่โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับท่านผู้ชม แม่ เขาขยันขนาดนี้เราก็ต้องมานำเสนอนะครับนะเรา ไม่ไปว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับนะผมก็ยืนอยู่ที่ปลอดภัยนะไม่ไม่ได้เข้าไป นะครับอยากมาประชาสัมพันธ์นะครับให้ทุกคน อ่าเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับนี่ยืนกันแบบนี้เลยนู่น ฝั่งนู้นก็เต็มคาราเบลนะครับนะ นี่ยืนกันแบบนี้นะครับนะ ไม่รู้จะใช้คำว่าด่านหรือยังไงนะครับเพราะว่า จุดตรวจอยู่ตรงนู้นนะครับนะมีมีป้ายนะแต่กลวยไม่มีไม่สามารถที่จะวางกลวยได้เพราะว่ามันเป็นวงเวียนนะครับนะพรบทาง ทางหลวงนะครับการตั้งวางสิ่งของ หรือ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำได้หรือไม่เนี่ย อ่ะเอาพิจารณาเองแล้วกันนะครับผมมานำเสนอ นี่ครับ ความขยันเราแบบนี้เราก็ต้องนำเสนอนะครับ ยืนเกาะกลุ่มกันนะครับตรงนี้ จราจรสน.นะครับบางเขนเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ อ่าพอเจอกล้องนะครับ ก็ มายืนเกาะกลุ่มกันแล้วนะครับตอนนี้เออเดี๋ยวไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะเลิกหรือเปล่านะครับเจอป้อมประนอมนะครับเข้าไป นี่ครับ อืมเจอกล้องแล้วก็รู้สึกว่าจะเกาะกลุ่มกันแล้วนะครับท่านผู้ชม เขาขยันนะครับ ชื่นชมนะครับขยันบางคนก็ถูกใจบางคนก็ไม่ถูกใจนะครับอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ ด้วยความสุภาพนะครับตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่เราก็ มีหน้าที่เหมือนกันนะครับนำเสนอนะ นี่แหละครับ ไปแล้วนะครับเจอกล้องไปคนละทิศละทางแล้วเออเก็บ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 นะครับ นี่ครับ ใครบอกนะครับให้มาตั้งอยู่ ด่านอยู่แบบนี้นะครับวันนี้ผมงงเหมือนกันนะเออ งงมากครับนะ ตั้งด่านวงวงเวียนนะครับนี่จะใช้คำว่าด่านไหมล่ะเออมีอุปกรณ์ครบนะครับนี่ยกเว้นกลวยนะไม่มี ยกเว้นกลวย ก็เก็บนะครับเจอกล้องก็เก็บแล้ว ก็ทำ ทำถูกท่านทำไปนะอันนี้ผมไม่ว่านะอยากมาประชาสัมพันธ์ด้วยกันก็ ยินดีครับยินดีเรานำเสนอให้นะครับ เรานำเสนอให้ อ่าเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับอย่าฝ่าฝืน นี่เห็นไหมเขาจะมีนะครับ กันน็อกก่อนขี่เออกันน็อกก่อนขี่ เตรียมอุปกรณ์นะครับ ครบเรียบร้อย บ่ายก็อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่านะครับ เก็บอุปกรณ์แล้ว พี่ตำรวจเขาขยันเนาะ ได้ยอดกันหรือยังนะครับก็ขอโทษด้วยนะถ้าผมลงมา พวกท่านยังไม่ได้ยอดเนาะ ก็ขอโทษขอไปด้วยนะครับ
ชมนะครับก็ สวมหมวกกันน็อกนะครับนะหมวกกันน็อกเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ เราก็ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าที่ตำรวจนะครับอย่าไปด่านะครับด่าพี่ๆเขาไม่ได้เขาขยันก็เป็นเรื่องหน้าที่ของพี่ๆตำรวจนะครับเรามีหน้าที่นำเสนอนะครับสมาคมนักรบด่านเถื่อนไม่สนับสนุนใครให้กระทำความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับกฎหมายกฎจราจร นี่ สุดยอดมากนะครับเกินคำอธิบายจริงๆผมป้อมประนอมก็ต้องขอกลับลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ